สามเรื่องย้อนแล้วปวดใจ เวลาใช้ชักโครกมีอะไรบ้าง แล้วแก้ไขอย่างไรได้บ้างครับ วันนี้มีคำตอบ ปัญหาที่พบได้บ่อยนะครับ ในเวลาที่เราใช้ห้องน้ำแล้วก็มีการกดชักโครกนะครับ คือเรื่องของการย้อน แล้วการย้อนมีอะไรบ้างครับ หนึ่ง คืออากาศย้อน สอง คือกลิ่นย้อน สาม คือสิ่งปฏิกูลย้อน ทั้งสามปัญหาที่กล่าวมาเนี่ยเราสามารถพบเจอได้นะครับ ในการกดชักโครกในแต่ละครั้ง ย้อนที่หนึ่งนะครับ คืออากาศย้อน เวลาที่เรากดชักโครกลงไปนะครับ จะมีฟองอากาศย้อนไหลทวนขึ้นมานะครับ สาเหตุหลักๆของอากาศย้อน มาจากการที่การติดตั้งไม่ได้มาตรฐาน เนื่องจากว่าผู้รับเหมาหรือว่าช่างผู้ทำการติดตั้งเนี่ยไม่ได้ใส่ตัวท่อระบายอากาศไว้ เมื่อไม่มีท่อระบายอากาศ ชักโครกลงไปแล้วระบายสิ่งปฏิกูลลงสู่ถังบำบัดเนี่ยอากาศที่อยู่ในท่อและอากาศที่อยู่ในท่อบำบัด จึงไหลทวนย้อนขึ้นไปนะครับทำให้เกิดเป็นฟองอากาศเกิดขึ้นบริเวณโถชักโครกของเรา การแก้ไขปัญหาอากาศย้อนนะครับ ก็สามารถทำได้โดยการติดตั้งท่อระบายอากาศสำหรับชักโครกของเรานะครับ เพียงเท่านี้นะครับ เวลาที่เรากดชักโครกแล้ว อากาศก็จะมีที่ออกนะครับ มีรูระบายอากาศ และสามารถระบายกลิ่นที่ไม่พึงประสงค์ได้อีกด้วย ย้อนที่สองนะครับ กลิ่นย้อน กลิ่นย้อนทุกครั้งเวลาที่กดชักโครก กลิ่นมาจากโถชักโครกตลอดเวลา กลิ่นย้อนนะครับอาจจะเกิดได้จากหลายสาเหตุ โดยสาเหตุหลักๆนะครับ ก็อาจจะเกิดจากการที่ไม่มีท่อระบายอากาศ หรือการติดตั้งท่อระบายอากาศนะครับ ต่ำ หรือติดตั้งท่อระบายอากาศนะครับ ไม่พ้นพื้นที่ของชายคา ในบางเคสนะครับ มีช่างที่ติดตั้งท่อระบายอากาศไปฝังไว้บนใต้ฝ้า ทุกครั้งที่คุณผู้ชมกดชักโครกนะครับ ก็จะได้กลิ่นที่ไม่พึงประสงค์เนี่ยไหลย้อนขึ้นมาด้วยสำหรับในส่วนของกลิ่นย้อนที่เกิดจากสาเหตุอื่น เช่นสุขภัณฑ์นะครับ ติดตั้งไม่ได้มาตรฐาน ท่อสำหรับรองรับฐานชักโครกเนี่ยแคบเกินไปหรือว่าสั้นเกินไปไม่ตรงจุดนะครับทำให้เวลาที่เรากดชักโครกนะครับ ก็อาจจะมีสิ่งปฏิกูลหลงเหลืออยู่บริเวณข้างๆขอบโถนะครับทำให้มีกลิ่นย้อนสวนขึ้นมาได้ วิธีการแก้ไขปัญหานี้นะครับ เราสามารถทำการรื้อย้ายชักโครกนะครับ แล้วก็ตรวจดูว่าตัวพื้นที่เราทำเตรียมไว้สำหรับรองรับตัวฐานชักโครกแล้วก็ท่อระบายน้ำเสียเนี่ยมีระยะที่เหมาะสมตรงตามมาตรฐานหรือไม่ แต่ในกรณีที่ท่อระบายน้ำมีระยะน้อยกว่า สามสิบจุดห้า หรือมากกว่า สามสิบจุดห้า เซนติเมตรเนี่ยเราจำเป็นที่จะต้องปรับแต่งพื้นผิวนะครับด้วยวิธีการต่างๆ เพื่อให้สิ่งปฏิกูลสามารถไหลลงท่อได้ หรือแม้กระทั่งตรวจสอบไปแล้วนะครับว่าในส่วนของท่อระบายอากาศก็อยู่ในตำแหน่งที่ปกติสามารถระบายอากาศได้ดี ในส่วนของตัวฐานชักโครกก็มีระยะที่เหมาะสมแล้ว บางครั้งนะครับอาจจะต้องพิจารณาในส่วนของตัวใต้ฐานชักโครก เราอาจจะต้องติดตั้งตัวกล่องกันกลิ่นนะครับ เสริมเข้าไป ซึ่งกล่องกันกลิ่นนี้นะครับ ก็จะเป็นกล่องที่ยอมให้สิ่งปฏิกูลหรือว่าน้ำเนี่ยผ่านออกได้ทางเดียวนะครับ การที่กลิ่นจะย้อนขึ้นมาเนี่ยก็จะถูกปิดกั้นโดยฝากันกลิ่นของอุปกรณ์ตัวนี้นะครับ ก็จะเป็นการช่วยป้องกันได้อีกวิธีการหนึ่ง ย้อนที่สามนะครับ คือสิ่งปฏิกูลไหลย้อน พูดง่ายๆคือเวลาที่กดฝัดไปแล้วเนี่ยอาจจะฝัดได้ไม่เกลี้ยงนะครับ หรือว่าฝัดได้ไม่สะอาดเพียงพอ บางครั้งจะต้องกดฟลัดหรือว่ากดชักโครกถึง สอง ครั้ง ถึงจะกำจัดสิ่งปฏิกูลหมด โดยสาเหตุแรกนะครับก็อาจจะเกิดจากการติดตั้งโถสุขภัณฑ์ที่ไม่ได้มาตรฐานนะครับ โดยปกตินะครับการติดตั้งสุขภัณฑ์เราจะต้องมีการวางระดับน้ำนะครับไม่ว่าจะเป็นแนวราบหรือแนวดิ่งนะครับให้สมดุลกัน การที่ติดตั้งสุขภัณฑ์ที่เอียงไปข้างหน้าหรือไปข้างหลังมากจนเกินไป ก็อาจจะส่งผลให้เราฟลัดสิ่งปฏิกูลไม่หมดแล้วก็เหลือหลุดลอดย้อนกลับมาได้ กรณีที่สองนะครับอาจจะเกิดจากการตั้งค่าระดับน้ำภายในโถพักน้ำหรือความแรงของน้ำหรือปริมาณน้ำไม่เพียงพอนะครับ อันนี้เนี่ยอยู่ที่การตั้งค่าแล้วก็การตรวจสอบ เช่น ในกรณีที่เราใช้โถสุขภัณฑ์ที่มีถังพักน้ำเราจำเป็นที่จะต้องทำการตรวจสอบนะครับว่าตัวถังพักน้ำของเรานั้นมีการตั้งระดับน้ำหรือว่าตัวลูกลอยนะครับที่เป็นการเติมน้ำเข้ามาในระบบเนี่ยมากเพียงพอหรือไม่ บางครั้งเราตั้งระดับน้ำหรือว่าลูกลอยเนี่ยต่ำจนเกินไปทำให้มีปริมาณน้ำไม่เพียงพอในการทำความสะอาดแล้วก็ชะล้างสิ่งปฏิกูลทำให้สิ่งปฏิกูลเนี่ยหลงเหลืออยู่ได้ และจำเป็นจะต้องกดถึง สอง ครั้ง ถ้าเราไปตั้งให้ตัวลูกลอยหรือว่ามีปริมาณน้ำเพียงพอในการฟลัชครั้งเดียวในปัญหานี้ก็จะหมดไปสำหรับในกรณีที่เราใช้สุขภัณฑ์ที่ไม่มีถังพักน้ำแล้วก็สงสัยว่าเอ๊ะทำไมมีสิ่งปฏิกูลในไหลย้อนขึ้นมานะครับก็ต้องพิจารณาเรื่องของความแรงของน้ำแล้วก็ในส่วนของปริมาณน้ำนะครับอันนี้จำเป็นที่จะต้องใช้ผู้เชี่ยวชาญนะครับเข้ามาตรวจสอบนิดนึงนะครับว่าแรงดันมีความเหมาะสม และปริมาณน้ำมีความเหมาะสมกับสุขภัณฑ์ที่เราใช้หรือไม่ เพื่อให้เราสามารถใช้สุขภัณฑ์ได้อย่างมีความสุข และไม่ต้องปวดหัวปวดใจกับ สาม เรื่องย้อน ถ้าเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์นะครับ สามารถแชร์ให้กับเพื่อนๆของคุณผู้ชมได้นะครับ และอย่าลืมกดติดตามช่อง Living of Things นะครับ เราจะมีเรื่องราวดีๆ และสาระดีๆ แบบนี้มาให้กับคุณผู้ชมอีกในครั้งถัดไปสำหรับวันนี้ต้องลากันไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ